สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยฮานอย VIP นะครับ วันที่ 15 สิงหาคม 2563 หลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ตามที่เห็นนะครับสอเสือคือหลัก 10นอนหนูคือหลักหน่วยซื้อได้ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ วิธีจับคู่คือเขียนหลัก 10 ก่อน แล้วก็เอาหลักหน่วยไปต่อท้ายนะครับ แบบนี้นะครับ สมมุติว่าหลัก 10 เป็น 8 นะครับสอเสือคือ 8 ก็จับนอนหนูคือหลักหน่วยไปต่อนะครับ 8 2 8 3 8 4 8 8 8 9 นะครับ อันนี้คือเลข 2 ตัวที่มีหลัก 10 เท่ากับ 8 ถ้าหลัก 10 เป็น 9 ก็ 9 2 9 3 9 4 9 8 9 9 นะครับ ถ้าหลัก 10 เป็น 1 นะครับ ก็จับได้เป็น 1 2 1 3 1 4 1 8 1 9 นะครับ ถ้าหลัก 10 เป็น 2 ครับ 2 2 2 3 2 4 2 8 2 9 นะครับ ถ้าหลัก 10 เป็น 0 นะครับ 0 2 0 3 0 4 0 8 0 9 นะครับ ผมจับเลข 2 ตัวให้ตามนี้นะครับ ใครชอบเลขไหนเน้นเลขนั้นนะครับ ซื้อทั้งบนซื้อทั้งล่าง แล้วก็พยายามซื้อเลขที่เราไม่ชอบไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าเลขที่เราชอบแล้วมันไม่ค่อยออกนะครับ ฝากพิจารณาทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ